สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาเปิด หัวด้วยนี่เลยครับ มะม่วงเริ่มผลัดใบแล้วครับ เพราะว่าได้ ปลายฝนครับ โคราช ด่านขุนทดที่พันชนะนะครับ ก็ได้ฝนช่วงปลายฤดู ทำให้ดินชุ่มชื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ ข้าวบางบ้านก็ได้นะครับ บางที่ก็ ไม่ได้เลย เพราะว่าฝนมันมาช่วงปลายฤดูกาลแล้ว ที่หว่านไว้ก็ ส่วนที่ ของ บ้านสวนนะครับ แม่วลีก็หว่านไว้ทั้งหมด 22 ไร่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 9 ไร่ <laughs> รอบสองนะครับนี่ ก็พอน่าจะได้กินอยู่นะครับ แต่คงขาดทุนนะครับ ไม่ได้ทุนคืนแน่นอน เพราะว่า ข้าวได้แค่ 9 ไร่นี่ ห่างๆด้วย ก็เลยพามาชมสวนก่อนครับวันนี้นี่ครับ ช่วงฤดูฝนก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นสูงเลยครับ แล้วก็เพิ่งตัดไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัดเสร็จ จ้างคนตัดไปก็หมดประมาณ 2,000 นะครับ ทั่วสวนที่เป็นโซนมะม่วงโซนต้นไม้ของเรานะครับ เพราะว่ามันรกมากครับ เอาไม่ทันเอาไม่ไหว ปล่อย ฝนมาแล้วมันก็ งามนี่ครับขอบบ่อไม่ได้ตัด ลงนะครับ ตัดแต่ด้านบน จ้าง ตะโชกไป 2,000 นะครับแล้วก็นี่ครับมะขามเทศก็ ฟันตอ แต่งกิ่งไว้ ให้เขารัดขึ้นมาก็เดี๋ยวก็ติด ฝักนี่ครับน้ำเต็มบ่อแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ได้อีกสัก ครึ่งหนึ่งของปริมาณขอบบ่อ ส่วนปลาก็เหลือน้อยเพราะว่าตอนช่วงน้ำใกล้จะแห้งขอด มันต้องจับครับ จับปลาบางส่วนไปแล้วไปปล่อย บ่อหลังร้านนะครับนี่ครับ ก็จะเหลืออยู่บางส่วน เดี๋ยวพ่อคงไปเอาปลาธรรมชาติมาปล่อยครับรอบนี้ หญ้าก็รกครับนี่หญ้ามันรกเพราะว่ามันขึ้นมาจาก ฝนเพิ่งลงเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับน้ำเพิ่งเข้าเต็มบ่อ กำลัง หญ้ากำลังจะเน่าเลยครับตอนนี้ ก็คงจะหมดแล้วครับแดดจ้ามาสองวันแล้ว นี่ครับ ตัดแล้วมันก็ เราดูสิครับสภาพตัดปั๊บฝนไม่ลงก็หญ้าก็ตายครับ แห้งหมดเลย พืชพันธุ์ก็เหมือนเดิมครับยังอยู่กัน สมบูรณ์บางส่วนก็มีตายครับ ลำไย ตายไปแล้วนี่มะนาวนี่ก็ติดดอกยังไม่ตาย นี่ฮะ แก้วมังกรตรงนี้ก็ติดลูกก็ได้เก็บกินไปแล้ว นี่ครับมะม่วง มะพร้าว ของไก่ก็แข็งแรง10 ตัวเหมือนเดิมนะครับ พ่อก็เก็บไข่ไปแล้วตะกี้นี้ พอบิดามาให้อาหารแล้วก็เก็บไข่น้องไก่ไปแล้ว ตัดแล้วก็นี่ครับเดินสบายครับ แล้วมันเป็นหญ้า หัวกระสุนครับมันจะปักเสียบนี่ครับน้อยหนา ต้นนี้ รัดดีเลย เดี๋ยวจะแต่งกิ่งให้เขาขึ้น แต่บางตอก็ไม่ขึ้นเลยนะ บางตอก็นี่ ตอนนี้น่าจะไม่รอดมั้ง ก็มันแก่ด้วยครับต้นมันก็ เท่าตอนนู้นก็รัดดีครับ นี่ก็รัด นู่นก็รัดครับส่วนใหญ่จะรัด ต่อพามาชมสวนยามเช้าๆอากาศดีครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตายเลยนี่ นะครับ มะพร้าวก็ติดลูกแล้วนะครับเยอะเลย นี่ฮะส้มหมดนะครับส้มสาหมดนะครับ หมดชุดแล้วครับรอ ชุดใหม่ ข่ากอนี้ก็รื้อครับแล้วก็นี่ครับ มีบางส่วนตอนทำบุญ บ้านครับเมื่อ วันที่23 ตุลาที่ผ่านมาครับก็มาขุดเอา ข่ากอนี้ไปทำบุญบ้านนู่น ชะอมก็ น่าจะฟื้นอยู่นะครับเพราะว่า ตอนนั้นมาตัดแต่ง มันแหะช่วงแรงครับ นั่นนะครับ กำลังรอรัดใหม่ เขาก็ทนมาอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มสวนเลยนะครับหลายปีแล้ว นี่ครับ พาดู น้ำ มาอัปเดตกันหน่อยครับหลาย เป็นเดือนครับผมได้กลับมาครั้งหนึ่ง นี่ฮะ มะนาว ยังมีใช้ไม่ขาดส้มโอทับทิมสยามไปหลายต้นแล้วครับ ไปดีครับคือตาย ช่วงแล้งไม่ได้มาลดน้ำเขานะครับมันก็แบบ นี่ครับ บ่อน้ำก็หมดด้วย นี่มะนาวครับ เห็นดีมัน นี่นะครับชะอมนี่แหละครับทนทานแล้วก็ มะนาวนี่ฮะ มีให้ ใช้ ตลอดปีเหมือนกัน ดูส้มโอครับ ส้มโอก็ติดลูก รอบต่อเรื่อยๆครับตอนนี้ติดรอยติดไปเรื่อยเลย รอบนี้ไม่น่าจะมีแมงมากวนนะครับผมว่านี่ โอ้นี่ แม่ก็ ไม่ค่อยว่างได้มามีแมงตะแก นี่ครับติดหลายลูกเหมือนกันนะครับนี่ ตอนแรกผมเห็นติดดอกช่วงก่อนที่ผมมา นี่ครับ เห็นอยู่ไม่กี่ช่อนะครับดอกเขา ช่อดอกนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ก็ลูก สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ส้มโอ นี่ครับนี่ ผมมาดึงเครือตำลึงออกวันนั้น ตอนเขากำลังติดดอกครับนี่ครับ โซนนี้มีไหมโอ้มีครับนี่โซนนี้โอ้โซนนี้หลายลูกเหมือนกัน เกือบ50ลูกครับ ลูกล่างผมไม่เห็นครับนู่น ใหญ่เลยลูกนู้น นี่ครับเนี่ยมันเป็น เนี่ยรู้เป็นไรแล้วครับนี่ ลูกไม่สวยด้วยแก่นๆโซนนี้สวยครับโซนนี้ นี่ครับ นี่ ลูกเท่า ลูกเทนนิส สัก30ลูกได้แล้วครับ โอ้โซนนี้ยิ่งเยอะเลยครับนี่ เดี๋ยวต้องมา ไม่รู้แม่จะห่อไหมครับแม่วลี แต่ถ้าไม่มีแมลงวันทองเจาะนะครับ ที่สวนนะครับเจอแมลงวันทองเจาะเข้าไปมันเลยเสียครับรอบที่ผ่านมา เป็น50ลูกอะครับเลยเสียหมดเหลือแค่20ลูกเอง30ลูกแล้วหวานมากครับรอบที่ผ่านมาครับ อันนี้ก็เป็นแมงตะแกมากินใบเนี่ยตัวแมงตะแก นี่ครับ รอบนี้ ถึงครับ50ลูก ไม่ต่ำกว่า50ลูกหรอกครับนี่ครับ แต่จะเอาไว้เต็มๆเลย50ไหมต้องดูก่อนครับ เพราะว่าก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งอีกแล้ว ส้มโอก็หลายเดือนนะครับ กว่าจะได้กินผลมัน นี่ฮะ ลูกสวยไม่สวย แต่บางส่วนเดี๋ยวเขาคงสลัดทิ้งของเขาเองก่อนนะครับนี่ เหมือนลาน้ำค้างเนี่ยสลัดทิ้งเลย อย่างเงี้ยครับ เพราะมันไปไม่รอดอยู่แล้วนี่รูปทรงได้อยู่ นี่ก็ทรงไม่สวยนะครับแต่ก็ ให้เขาทิ้งเองดีกว่า ลำไยครับ ไม่งามเลย ที่สวนเหมือนปลูกลำไยไม่ได้ครับ นี่เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ เขาก็สลัดทิ้ง แล้วหนาก็นี่ครับได้ฝน ก็ไม่ตายครับรัดยอดเหมือนเดิมปีนี้หน่อไม้ บอกตรงเลยหน่อไม้นี่ที่สวนปีนี้ นี่ครับทับทิมสยาม 5 ต้น ไม่เหลือเลยครับ รู้สึกจะเหลืออยู่3ต้นนะครับทางนู้นนะครับ แถวแก้วมังกรผม อีก2ต้น ตายนี่ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยช่วงหัวยุง เรียบร้อยช่วง แล้ง 3-4 เดือนนี่แหละครับ ฤดูฝนแต่ฝนไม่ตก อาจจะสายหน่อยนะครับวันนี้ ไม่ได้เอาไม้มา นี่ฮะหน่อไม้ ที่อื่นเขากินจนเบื่อครับ ที่นี่เพิ่งได้ครับนี่ เริ่มงอกครับดูครับโอ้โห ได้กินมาเดือนกว่า นี่ยาวแล้วนี่ อันนี้ขึ้นลำแล้ว ไม่มีคนมาสับ ขึ้นหลายหน่ออยู่ นี่ครับพอดีเปิด นี่กิมซุงนะครับนี่ ก็กำลังแบบใช้ได้ครับกำลัง แกงกำลังห่อหมกได้เหมือนกัน พอได้กินครับ ไผ่หวาน โอ้ ไผ่หวานก็งอกแบบ เรื่อยๆของเขานะครับไม่ค่อยได้ไปกินแล้วครับเนี่ย เพราะว่ามันพองอกหน่อมาไผ่หวานเนี่ย ไผ่บงหวานอะไรเนี่ย เจอ บุ้งครับ บุ้งเขาจะรู้เขาจะมากิน มีแมงมากิน หน่อเขาเหมือนกันนะครับ ปลูกประดับสวน <laughs> เดี๋ยวไปดูโซนนู้นครับ ไผ่กิมซุง นี่มีอยู่ 3-4 หน่อแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้นี่น่าอยู่นี่ได้ไงล่ะ โอ้รอย น่าจะเป็น กระรอกนะครับ กัด ก็เลย นี่รอยกระรอกกัดครับ อ่ะไม่ปล่อยให้สุกนะ เจ้ากระรอก พลาดแล้ว นี่ครับ กิมซุ่ง ขึ้นลำหมดแล้วครับโซนนี้ ขึ้นลำหมดแล้ว นู่น สังมุนครับ สังมุนได้กี่หน่อวันเดือนปีนี้ โอ้ ขึ้นมาหน่อเดียวอยู่เลยครับสังมุน สองหน่อ สองหน่อครับกำลังขึ้นมา นี่ก็กิมซุงครับ รอย ถากรุ่นนะ รอยทำทางน้ำให้ไหลลงนะครับแต่ก็แบบ ดูก็รู้ว่าน้ำไม่ได้ไหลลงแรงมาก ฝนประมาณไหนก็นั่นแหละครับ พวกผึ้งก็ไม่เห็นเลยครับที่สวน หายไปหมดเลยช่วงนี้ ย้ายที่ หรือย้ายที่ไปอยู่ไหน นี่ก็ไม่มีเลยกอ ไปดูโซน นี่ครับ ทำทางน้ำไว้ รอน้ำทั้งปีเลย ไปดูโซน แก้วมังกรโซนต้นมะพร้าวดูครับ มาหาผึ้งด้วยนะครับผม ผึ้งหาในสวนนี่แหละครับ สวนอื่นไม่กล้าไปแล้วครับกลัว แต่ได้ครับกิมไอ ทับทิมสยามตอนแรกเชิงดีอยู่ พอแล้งให้น้ำประปาไปหรือ ช่วยก็ไม่ฟื้น นี่ครับ ยังอยู่ ครับก็นั่น ที่ยังอยู่ แก้วมังกรที่ผมมาอัปเดต ก่อนหน้านี้นั้น สุกไปหมดแล้วนะครับ แม่เก็บไปกินหมดแล้ว นี่ครับชุดใหม่ก็ ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เดือนหน้าก็เริ่มใส่ปุ๋ยมะม่วงครับ บำรุงมะม่วง ใกล้ละฤดูกาล มะม่วงเตรียมสะสมอาหาร เตรียมติดดอก แทงยอด อีกรอบหนึ่งก็ ติดดอกอันนี้เขาใกล้จะแทงยอดอ่อน นี่เลย นี่ครับโอ้นี่ไง ถามหาผึ้งน้อย นู่นอยู่บนยอดนู่นนู่นนู่น โอ้ไม่แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง เขาจะอยู่ จะมีติดสวนอยู่หนึ่งรังครับอย่างน้อยนะครับผึ้งที่สวนเนี่ย เพราะว่า คอยผสมอาหาร หญ้ามันรกครับเนี่ยครับหญ้ารกอย่างนี้เลยครับที่ จ้าง ตัดไปเนี่ย รกสูงเงี้ยแล้วมันจะมีดอกไม้อยู่นะครับดอกหญ้า ผึ้งเขาก็มาใส่อาจจะไปอยู่ในป่ามันก็ได้ครับ ช่วงนี้ นะครับ หมามันสำปะหลังก็สูง นี่นะฮะ โอ้นี่กล้วย สุดเครือสุดหวีละสุดปีละเดี๋ยวมาตัดเอาปีไปได้ พ่อแกมาแกไม่ตัดหรอกครับพ่อ นี่ครับ สุดปี พ่อแกก็ มาให้อาหารไก่แล้วแกก็กลับ นี่มะพร้าวไม่ตายตัวนี้ ผมมาเดินสำรวจ นี่ครับโซน พ่อตัดแต่งกิ่ง นี่ มะม่วงแก้วขมิ้น นะครับมะพร้าวก็ ติดลูกแล้วนะครับ แล้วก็พันเตี้ยพันน้ำหอมก็เนี่ยครับ พันน้ำหอมดูต้นนี้โอ้โหไม่สูงนะครับ ติดจันแล้วเหมือนกันนะครับนี่ โดน อะไรมาเจาะแล้วเนี่ยจันแรก นี่โดนเจาะไปแล้วจันแรก มันเตี้ยเลยครับนี่ อันนู้นเป็นมะพร้าวกะทินะครับมะพร้าวสำหรับมะพร้าวแกง ขันกะทิแกงมะพร้าวดกอยู่ครับ ติดละ พ่อแกพยายามปลูกสองแบบนะครับสวนนี่ อู้นทลายโอ้โห เยอะอยู่ นี่ สวนมะพร้าวก็เริ่มสูงคลุม พื้นที่ให้เห็นแล้วครับเป็นร่มละเดิน นี่ก็เสาว่าง ช่วงมาก็ไม่มีฝนก็ปลูกไม่ได้นะครับเนี่ย ว่างละโงกละเงกอยู่ 4-5 ต้น ไม่ได้หาแก้วมังกรมามัดแบบนี้นะครับเนี่ย ว่างกันเต็มเลย นี่ครับต้นนี้ก็ติดลูกแล้วนะครับมะพร้าว น้ำหอมนะครับ นี่ หอม นู่น พันตี้อ่ะ มะปิงไม่มี ครับโซน หญ้าตัดแล้วมันก็นี่แหละครับ เดินสบาย ฟึบฟึบ สบายเท้าเลยเดิน ต้องจ้างก็ตัดครับ พ่อแม่แกก็ตัดไม่ไหวหรอก เยอะ นี่ฮะต้นนี้ก็ลูกใหญ่ละ โอเคก็เก็บมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ อัปเดตสวนให้ดู เข้าสู่ฤดู หนาวแล้วนะครับ มะม่วงก็เตรียม นี่ครับ ตายอด เริ่มแล้วครับแทงยอด2ทีก็ติดดอกนี่ฮะลำไยตาย ไม่รอดลำไยผม เป็นไรไม่รู้ อาการไม่ดีเลยก็ตายไปแล้ว ไม่มีสักต้นเลยที่จะเหลือครับลำไย ก็เก็บมาฝากนะครับสำหรับวันนี้บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับผมก็พามา อัปเดตสวนช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ตามหาผึ้งก็เจอครับหนึ่งหลัง เพราะว่าเขาเตรียมที่จะมาคอยผสมเกสร นะครับช่วงฤดู มะม่วงแทงดอกอีกเดือน2เดือนเท่านั้นเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเห็นได้หลายอย่างนะครับ ส้มโอก็ติดลูก เหมือนจะติดต่อเนื่องทั้งปีแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ มะพร้าวนะครับ ก็เริ่ม ติดลูกเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีและขอบคุณครับ